สวัสดีครับ นี่คือรายการ
Adventure
Adventure Extreme ทั่วโลกหากระจายครับ เอ่อ วันนี้เรามาบุกกันที่เขา
แปลงไม่แดง
เขาแปลงไม้แดงครับ อย่าซุบหน้าครับอาย
ไม่ได้ซูมด้วย
เอ่อ วันนี้ครับเดี๋ยวทีมงานเราสองคนก็จะได้ขึ้นไปปีนด้านบนนะครับ
อืม อืมเออ
ที่เป็นหอคอยที่สูงที่สุดแต่ไม่ในโลกครับ ใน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 แถวนี้แหละ
นั่นคือสายไฟแรงสูงเองครับ
นั่นคือเสาไฟฟ้าแรงสูงครับ
พร้อมแล้วครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ทีมงานของเรา
มีวิทยุสื่อสารมา
มีมีมีวิทยุสื่อสารมาว่าตอนนี้สภาพอากาศเริ่มไม่ค่อยดีครับ
ฮัลโหล
stop ก่อน
อยู่บ้านเพื่อน
ถ่ายไว้ก็ดี
สามป๋องสามป๋อง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้คุณผู้ชมครับ
ไอ้นิวกลับบ้าน
นี่คือการโกหกแม่
นิวกลับบ้านแป๊บนึง
นี่เป็นเรื่องไม่ดีที่เด็กไม่ควรทำ
<laughs> อืม
พร้อมพ่อใช่ป่ะ
เด็กอายุต่ำกว่า
ว่าอะไรนะสักหน่อยครับ
นอนหนูสิบแปดครับ
ว่าอะไรหน่อย
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดห้ามดู
อ่าฮะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดควรได้รับคำแนะนำ
เอางั้นแค่นี้ก่อนนะคัน อ่าอ่า
คัน
ขอบคุณที่
คันอะไรครับคันอะไรครับ
คัด
คันอะไรคันอะไรคันอะไร
คัด
คันหู ไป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 ลุยครับ
เอายัง
ไปไปลุยลุยลุย
ตาม ครับ ตอนนี้ทีมงานของเราได้เดินไปแล้วครับ
แหวก
โอ้ตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หอคอยครับ ขาคันที่หายเลยครับ โอ้ยสุดยอดครับ สุดยอด
อ้าวสบายอยู่นู่น
เย็นมากครับ
เตรียมพร้อมก็ไปนะครับ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้มึงเล่นกันเลยเหรอ
คุณผู้ชมครับ สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวขอขอ
สตาร์ภาพสตาร์ภาพ
ไม่ต้องรายการสด
ก็ถ่ายก็ถ่ายที่กูบิงมาเนี่ย
ตัวอะไรตัวเชือกสีแดงเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยขี้ผง เออเฮิม
อืมแบบว่าสวยมากครับ
เฮ้ยไม่ต้องออก
แบบว่าสวยมาก
ถ้าเป็นโคตรมาทับเรานะโอ้ยหนีไป
เฮ้ยถ่ายถ่าย
เฮ้ยคุณคุณแสบครับเอากล้องมาถ่ายครับ
เอ่อ ตอนเฮ้ยบ้ามันถือไม่ได้
เอากล้องให้ผมเลยครับ
สภาพต๊อป
ตอนนี้